ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ารสหมูสับ
วันนี้เรามารักเลือกได้กันที่วิทยาลัยพาณิชยการอินทราชัย สถานศึกษาที่บ่มเพาะน้องๆหน้าใส ให้เป็นมือโปรในการทำงานสายอาชีพครับ
ตอนนี้อาชีวศึกษาของเราโดยเฉพาะวิทยาลัยพณิชยการอินทราชัย ก็ได้เปิดสอนถึงระดับปริญญาตรีโดยผลิตเด็กแบบต่อเนื่อง เรียนปวช ต่อปวส แล้วก็สามารถต่อปริญญาตรีได้ค่ะ เรื่องเพศศึกษาเนี่ยบางครั้งผู้ปกครองเนี่ยก็ไม่มีเวลาแล้วก็ไม่สามารถอธิบายให้ลูกหลานเข้าใจได้นะคะ คุณครูก็มีส่วนช่วยในการสร้างความเข้าใจ โดยเฉพาะตอนนี้ไม่ได้สอนแค่เพศศึกษาอย่างเดียว ยังต้องสอนในเรื่องของการป้องกันอาชญากรรมทางเพศที่มากับไฮเทคต่างๆนะคะ เรียกว่ามีโอกาสที่เด็กจะได้รู้ล่วงหน้า แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองได้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหมอฟ้าเลยค่ะ
วันนี้หัวข้อของเราคืออะไรครับพี่โน้ต
นั่นคือเรื่องของการเช็คมือถือแฟนค่ะ อยากถามว่าน้องๆคิดว่าเรื่องของการเช็คมือถือแฟนเนี่ยค่ะ เป็นเรื่องที่ผิดหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเผือกนายดูคนนี้โคตรน่ารัก
ไหนไหน
เห็นแล้วใจละลาย
โอ้ยน่ารักจริงด้วยอ่ะ
น่ารักมาก
นี่ พวกนายสองคนทำอะไรกันน่ะ เอามาดูหน่อยสิ
อะไรเขาเล่น
เร็วเร็ว
อะไรหวาน เรื่องแค่นี้ก็ต้องทำเป็นเรื่องใหญ่ด้วยอุ้ยมาวงโวยวายอะไรก็ไม่รู้
นี่นี่นี่ทำเนียนเลยนะเผือก
เอา
ไม่ใช่เรื่องของนายเงียบไปเลย
อะไรนั่นสินี่มือถือมันของส่วนตัวนะตัวเองจะมาขอดูของกันได้ไงนี่เขาจะเรียกว่าของส่วนตัวเหรอ
ใช่ทำอย่างเงี้ยมันผิดนะหวานรู้ไหมเป็นแค่แฟนกันอ่ะยังไม่ได้แต่งงานกันเลยอุ้ยมันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลชัดๆเลยเนี่ย ดูนี่
มันไม่ผิดมันจะผิดได้ยังไงล่ะก็เราเป็นแฟนกันน่ะทำไมเรื่องแค่เนี้ยจะให้ดูกันไม่ได้เหรอแสดงว่าไม่บริสุทธิ์ใจสิแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าคนบริสุทธิ์ใจเขาก็ต้องให้ดูแล้ว
สเปคหนุ่มเป็นไงคะซาร่าเผื่อตอนนี้มีหนุ่มๆกำลังดูอยู่
ก็ของหนูไม่มีสเปคตายตัวนะคะขอแค่ชัวร์ด้วยหัวใจก็ โอเคแล้วค่ะ
เคยมีแฟนมาก่อนไหม
ไม่เคยมีเลยค่ะ
ยังไม่เคยมีเลยครับ
เพราะว่าเน้นเรื่องเรียนไว้ก่อน
โอ้ สมมุติว่าซาร่ามีแฟนอยู่
ค่ะ
นะครับ เราจะคิดอยากจะเอามือถือที่วางอยู่ข้างหน้าเราขึ้นมาเช็คไหม
ไม่อยากเช็คค่ะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัว
อ๋อ
ใช่ ถ้าเราคิดว่าเราดีกับแฟนแฟนก็ต้องดีกับเรา
ไว้ใจไว้ใจแล้วก็มั่นใจว่าเฮ้ยฉันก็ดีพอนะการเช็คมือถือแฟนเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดไหมคะ
ไม่ผิดค่ะ
โอเคค่ะ สมมติแฟนไม่อยู่แล้วก็ลืมล็อกมือถือเราจะมีความรู้สึกอยากจะเช็คบ้างไหม
ไม่ครับ
ไม่อยากเช็คเลยเหรอ
ไม่ครับไม่อยากยุ่งเรื่องส่วนตัวเขา
ถ้าเกิดว่าเขามาเช็คมือถือของพีทอะ พีทจะโอเคไหม
ให้เช็คเลยครับ
ให้เช็คเลยเหรอความลับของหนุ่มๆในมือถือมีอะไรบ้างที่ไม่อยากจะให้สาวคนหนึ่งเห็น
เว็บโปครับ
แน่นอน สมมุติว่าเราต้องเช็คมือถือแฟนเนี่ยสมมุติว่าเรามีเขาให้เราเช็คเนี่ยเราอยากจะเข้าไปดูอะไรมากที่สุด
ดูแชทครับ
ดูแชทใช่ไหม ทำไมเราอยากดูแชท
เผื่อมีผู้ชายมาทักครับ
อ๋อ
สวยๆอย่างนี้มีแฟนแล้วแน่เลย
มีแล้วค่ะ
มีแล้ว อย่างนี้อยากถามเลยอ่ะ เคยเช็คมือถือแฟนหรือเคยโดนแฟนเช็คมือถือเราไหมคะ
เคยค่ะ
เป็นการขอเช็คหรือเป็นการแอบเช็ค
ขอเช็คค่ะ
ตอนที่เขาขอนี่เขาขอยังไง
ก็ขอดูโทรศัพท์หน่อย
แค่นี้เลย
ค่ะบางครั้งเราไม่ได้มีอะไรแต่ว่าเขาก็คิดว่าเรามีก็จะขอดูตลอดเวลา
แฟนหึงว่าอย่างนั้นนะคะการเช็คมือถือแฟนจุดว่าเป็นเรื่องที่ผิดไหมคะ
ไม่ผิดค่ะ
การเช็คมือถือของแฟนเป็นเรื่องที่ผิดหรือไม่ เราไปกันที่ตลาดนัดฮิปฮิปย่านสุขุมวิทกันดีกว่าครับนั่นก็คือตลาดนัดอาร์ตบ็อกไทยแลนด์วัยรุ่นจะคิดเห็นยังไงไปฟังกันเลยครับ
ผมว่าไม่ผิดนะครับผมบอกเลยฮะจะเช็คนะขอเช็คหน่อยได้ไหมอะไร
ไม่ผิดค่ะก็ไม่ผิดนะคะที่เราจะรู้เรื่องของกันและกัน
ถ้าอย่างคู่ผมใช่ไหมครับเราตกลงกันว่าเช็คกันได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าผมลบแชทหมดแล้ว
ไม่ผิดค่ะเราเป็นแฟนกันแล้วเราต้องให้สิทธิ์กันและกันค่ะ
มือถือก็เหมือนกับเป็นของส่วนตัว การที่เราจะไปขอเขาเช็คเนี่ยนั่นหมายความว่ามาแสดงถึงความไม่ไว้ใจ คือสร้างความไว้ใจให้เขา take care เขานะครับ แล้วก็รักเขาคนเดียว แค่นี้เนี่ยเขาจะเช็คหรือจะไม่เช็คมือถือเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ
ก็ผิดนะคะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาค่ะ เราแบบไม่ควรเข้าไปยุ่งมากเกินไป
ก็เป็นเรื่องที่ผิดนะคะ แต่ว่าเพื่อความสบายใจเราก็แอบดูสุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกผิดแต่เราก็ยังทำ
เราจะมาลองโหวตแบบทำโพลกับน้องๆดู
การเช็คมือถือของแฟนเป็นเรื่องผิดหรือไม่ น้องๆฟันธงว่าผิด 22% ไม่ผิด 78% แม่ฟังแบบนี้แล้ว Love Tutor คิดว่าผิดหรือไม่ผิดล่ะครับ
ตอบแบบกลางๆ การเช็คมือถือแฟนเนี่ยอาจจะใช้คำว่าผิดกับไม่ผิดเนี่ยไม่ได้ เพราะมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนถูกไหมคะ
ครับ
แต่หมอจะใช้คำว่าควรหรือไม่ควรมากกว่า ในเรื่องการเช็คมือถือของคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำอย่างแรกเลยถ้ายิ่งเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนเนี่ยความสัมพันธ์จะอยู่ด้วยกันได้นาน พื้นฐานก็คือเรื่องของความเชื่อใจ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเกิดความรู้สึกว่า อยากจะเช็คมือถือเนี่ยมันต้องมีอยู่2อย่างหนึ่ง เราอาจจะไม่มั่นใจในตัวเองว่าเอ๊ะเขายังรักเราเหมือนเดิมไหมเขามีแอบมีกิ๊กไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่าก็เลยอยากจะไปเช็คของเขาหรือ2คนของเราทำให้เราไม่มั่นใจอาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างแปลกๆแล้วถ้าเกิดว่า อยากจะดูจริงๆควรจะเปิดอกคุยกันระหว่างคนสองคนมากกว่าว่าขอดูหน่อยแต่สมมติว่าถ้าเกิดว่าขอเขาแล้วแล้วเขาไม่ให้เนี่ยหลายคนจะมีพฤติกรรมว่างั้นฉันแอบดูดีกว่าลองคิดถึงใจว่าถ้าเป็นเราแล้วเดินกลับมาแอบเจอว่าแฟนกำลังแอบเปิดดูมือถือของเราอยู่เราชอบไหม
ไม่เลย
ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ชอบเพราะมันเป็นความรู้สึกที่ทำให้รู้สึกว่า1คนที่ทำเนี่ยต้องไม่ไว้ใจตัวเราแล้ว2รุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวแล้วเวลาเราอ่านเนี่ยเนื่องจากมันเป็นตัวหนังสือน้องๆอาจจะเกิดจินตนาการตามประสบการณ์ของตัวเองเพราะบางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของคนที่เขาคุยกันเช่นกับเพื่อนบางอย่างอาจจะเป็นมุกตลกในกลุ่มหมู่ผู้ชายเป็นมุกโจ๊กในระหว่างกลุ่มหมู่ผู้หญิงที่เขาคุยกันแต่เวลาน้องๆไปอ่านน้องๆไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขากำลังคุยอะไรกันอยู่เราอาจจะมีจินตนาการมีมโนภาพไปเองก็อาจจะไม่ได้ความจริงที่ถูกต้องแล้วยิ่งแอบดูไปหนึ่งครั้งจะเกิดความวิตกจริต มักจะทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆซ้ำๆจนเกิดเป็นความระแวงแล้วก็ความไม่เชื่อใจกันขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์หมอก็เลย ขอฟันธงว่าการเช็คมือถือแฟนเป็นสิ่งที่ไม่ควรถ้าเริ่มเกิดความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวคนของเราหรือว่าไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ยก็เปิดอกคุยกันดีกว่าค่ะ
มีท่าไหนที่ช่วยเสริมให้หน้าอกของคุณผู้หญิงเนี่ยแบบกระชับมากขึ้น
เมื่อไหร่ที่ออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้าอกดูพวกผู้ชายที่ ยกเวทนมใหญ่กว่าผู้หญิงอีกนะคะเพราะว่านมนี่วางอยู่บนกล้ามเนื้อและถ้าคุณอยากจะนมโต คุณอย่าผอม
อืม
ค่ะ เพราะว่านมประกอบไปด้วยไขมัน
ค่ะ
ถ้าคุณผอมก็เหี่ยว
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว